ลักษณะพญานาค ห้าเรื่องเล่าพญานาคคืออะไร ประวัติของพญานาค หลายๆท่านที่สนใจเรื่องราวของพญานาคแล้วเป็นคนไม่มีเซนส์ ไม่เคยฝันถึง ไม่เคยสัมผัส ทำให้ไม่เชื่อหรือไม่คิดว่าพญานาคจะมีอยู่จริง หรือบางท่านอาจจะให้ความสนใจเรื่องของพญานาคมากๆ จนอยากรู้ประวัติ พื้นเพ และลักษณะของพญานาค วันนี้เรามีสรุปเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ หนึ่ง พญานาคคืออะไร ตามตำนานในโบราณมีเรื่องราวของพญานาคปรากฏมากมายหลายเหตุการณ์ ท่านว่าพญานาคมีลักษณะเป็นงูใหญ่ มีงอน มีเกล็ด มีหลากสีแล้วแต่ตระกูล พญานาคส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าแห่งงู จัดอยู่ในฝ่ายสุคติภูมิ อยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา และพญานาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ คือ หนึ่ง ตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคตระกูลสีทอง สอง ตระกูลเอราปถะ พญานาคตระกูลสีเขียว สาม ตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง สี่ ตระกูลกัณหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ จากที่กัลยาณมิตรท่านหนึ่งเคยนิมิตเห็น สองถึงสาม ครั้ง ท่านเห็นองค์สีเขียว ผิวเขียวเลื่อมประกายเพชร เหมือนมีผงมุกผงเพชร เงาวับเคลื่อนที่อยู่บนผิวท่าน ความเป็นประกายละเอียดละออเกินคำบรรยาย เคลื่อนที่ด้วยการเลื้อย ยิ่งทำให้งามจับตา ความเชื่อเรื่องพญานาคแพร่หลายในภูมิภาคต่างๆ ทั่วทวีปเอเชีย ชาวอีสานบ้านเราก็จะเชื่อมากๆ สอง บั้งไฟพญานาค หลายคนสงสัยว่าเป็นเรื่องที่คนสร้างขึ้น หรือเป็นแก๊สอะไรต่างๆนานา แต่เมื่อคนที่ไปสัมผัสกับตา ทุกคนจะรู้ว่านี่คือปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์จริงๆ คุณปู่อายุนับร้อยปีท่านหนึ่งเคยกล่าวว่า ปู่เกิดมาโตมาก็เห็นแบบนี้แล้ว ไม่มีใครไปจุดหรอก สาม พญานาคที่ปรากฏในพระไตรปิฎก ภาษาบาลีกล่าวถึงพญานาคหลายตน เช่น มณีกัน มีแก้วมณีประดับที่คอ อาศัยในแม่น้ำคงคา ศรัทธาฤาษีตนหนึ่งจึงขึ้นมาขดตัวเจ็ดรอบ แล้วแผ่พังพานใหญ่บนศีรษะฤาษีนั้น มุจรินได้ขดตัวเจ็ดรอบพระโคตมพุทธเจ้า แล้วแผ่พังพานใหญ่บนพระเศียรเพื่อปกป้องพระองค์จากสภาพอากาศและสัตว์ต่างๆ ระหว่างทรงเสวยวิมุตติสุขใต้ต้นจิกหลังตรัสรู้ เป็นที่มาของปางนาคปรก สุปัสสะ ผู้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า นาคที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใส อาจทำร้ายภิกษุที่ฉันเนื้องู เมื่อพญานาคกลับไป หลังจากฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุฉันเนื้องูต้องอาบัติทุกกฎ ในอรรถกถากล่าวถึงพญานาคอื่นๆ เช่น การะ เมื่อพระโคดมลอยถาดทองที่แม่น้ำเนรัญชรา ถาดนั้นลอยทวนน้ำ แล้วจมลงไปในนาคพิภพ แล้วซ้อนใต้ถาดของพระพุทธเจ้าสามพระองค์ พญาการนคราชได้ยินเสียงนั้นแล้วจึงกล่าวว่า เมื่อวานพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นองค์หนึ่ง วันนี้บังเกิดขึ้นอีกหนึ่งองค์ แล้วลุกขึ้นกล่าวสรรเสริญด้วยบทหลายร้อยบท เสสะหรืออนันตนาคราช เป็นบุตรคนโต ผู้อุทิศรับใช้พระวิษณุ เป็นพระแท่นบรรทมของพระองค์เมื่อทรงบำเพ็ญโยคนิทรา ซึ่งรู้จักในชื่อของนารายณ์บรรทมศีล วาสุกี หรือวาสุกรี เป็นบุตรคนรอง ผู้รับใช้พระศิวะ ให้ทรงใช้เป็นสังวาลห้อยพระศอ และเสียสละร่างกายเป็นเชือกกวนเสนสมุทรแก่เหล่าเทพอสูร ตักสกะ เป็นศัตรูของพระอรชุน ต่อมาพ่ายแพ้จึงถูกเนรเทศไปอยู่ตักศิลา สี่ อิทธิฤทธิ์ของพญานาค เนื่องจากพญานาคเป็นงูใหญ่ สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา เป็นผู้ที่มีศรัทธาต่อพุทธศาสนา ผู้คนจึงนิยมสักการะบูชากราบไหว้ขอพร เนื่องจากเป็นผู้ที่มีบารมี หากตนใดมีความเมตตา มีบุญสัมพันธ์กัน ท่านมักจะบันดาลโชคลาภ หน้าที่การงานให้สำเร็จโดยง่ายมานักต่อนัก ห้า พญานาคเป็นสัตว์ที่มหัศจรรย์ มีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถแปลงกายได้ เท่าที่กัลยาณมิตรท่านหนึ่งเคยเห็น ท่านทรงเครื่องชุดไทย โจงกระเบนสีเขียว เฝ้าเฝ้าประจำอยู่ที่วัดศักดิ์สิทธิ์ บางท่านเคยเห็นนุ่งขาวห่มขาว บางท่านเคยนิมิตถึงแต่งตัวลำลองอยู่ในป่าเขา นี่คือเรื่องราวของพญานาคที่เราสรุปมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ใครมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับพญานาคก็มาเล่าแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะคะ